โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สวยๆแน่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็ ทางเฮาก็เพิ่งจะเข้ามาทางไอ้สร้างเพิ่นสงสัยพากินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มิสมอยอยู่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปโซนนำกันเพราะว่าพุ่นแหละสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหลังบ้านเนาะเพราะว่าทางไอ้สร้างเฮาอยู่พุ่นเดี๋ยวสิเอา กับข้าวกับน้ำไปส่งเพิ่นเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปโซนนำกันได้เด้อ อ่ะ มาก็อยากครึมๆแน่ก็คือสิบ่ตกดอกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ่ทา
โดยสบายด
โดีย กลับมาเนาะเฮ้ยจะได้ยังมาให้ไอ้สร้างเพิ่นนะ
โดย ได้น้ำแข็ง
น้ำแข็งใส่อันนี้เจ้าเอาได้น้ำแข็งใส่ตู้เย็นไว้นะแม่นะ
ไปล้างก่อนสมุกเลย
ฮะ
ล้างก่อนเพราะว่ามันมีขี้ดินแม่น
มันเปื้อนบ่ ถอกออกบ่ได้บ่
บ่มันเปื้อนนะสมุก ต้องล้างก่อน
นู่น โอ้ล้างก่อนล้างก่อนสั่นเอาเดี๋ยวเจ้าถืออันนี้ก็ได้ไปให้เพิ่นนี่
โดย
ป้ามาบัดนี้บ่ทา ถือนี่เด้อบ่ทาทำข่อยเรียบร้อยแล้วได้นี่ คักคักคัก
กำมัน
เอาผลล็อกทางในได้นี่บ่ทา
แม่น
บ่เห็น คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องไว้แล้วเบิ่งเด้อ เบิ่งทางในก่อน เพิ่นแล้วแล้วบ่ โอ้ทางในก็ห้องนั้นบ่เห็นซ้ำเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางไอ้สร้างเนาะเพิ่นกินข้าวกับหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มากะ บ่แม่นเที่ยงเนาะพ่อแม่สิเข้าช่วงบ่ายแล้ว
ตอกมือมันจะล้างหน้า
ล้างหน้า
นี่หยังอันนี้
ของแป้งหน้ามันยืมเมื่อฟังลูกมันเลย
โอ้ กินข้าวกินน้ำได้บ่อันนี้ สบายดีเด้อไอ้สร้าง
โอ้ยสบายดี
เอากินยังอะนะขมุกขมุมอยู่นะ
โอ้ ย สบายดี
<laughs> โดย
กินยังว่าข้าวปุ้นเนาะ
เอาน้องโบเฮ็ดยังให้กินแล้วโอ้มียังอันนั้น
ยังอันนี้ <laughs> ตกใจเบิด
หาการ
เนาะ
สบายดีเด้อ
ดีได้บ่กระโดดลงนี่
นี่บ่
<laughs> โดยเพราะ
หาก็พักผ่อนอันหับประทานอาหารเที่ยง
ป้าน้องโบได้ยังนะ
อยากตำส้มข้าวปุ้น
ปอ
ตำสุก
ตัว บ่าวทาพายถุงอย่างนี้มาตอนเนาะต้นสร้างนี่เนาะ
<laughs> ว่าทา อุ่นใจยังเจ้าพนาพายถงอย่างเด้มาต้อนว่าซั่น
อุ่นใจน้ำเจ้าได้ก่อนนะ อย่าคือทานหมอเนาะ
หมอยังวะ
มาซักยาให้เพิ่นแน่
สักอย่าง
ชักยานอนหลับบ่
จับตำแหน่งนี้เนาะ
กินข้าวแล้วแล้วบ่ได้ยังอ่ะนะเบิ่ง
ไป
กำลังกินนะนี่เลย
อ่ะลาบ ของแซ่บของอร่อย
เอาขโมยขอบใจหลายๆ
โดย
ยัง
ป้าอีหล่าเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินมื้อนี้นะมีทั้งปิ้งทั้งพิสังนำ
ตำปุ้นบ่ตำหยังบ่
คั่วหัวใจใส่ผักกะหล่ำแล้วก็ปิ้งหมู
ป้าโขหัวใจ บ่เป็นตาย้านเท่โขหัวใจอันนี้
ใจว่ามันจุ
เนาะ
มากินข้าวนำกัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โดย
กินข้าวอาหารเที่ยงบ่อาหารบ่ายนี่
เอา บายบาย
บ่ายบ่
บายบ่แม่นเที่ยง
เหมือนเตียงเลย
บ่ได้
บายบายใส่ไอ้แก้วเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาบ่
ยังได้
โอ
ยังบ่ฮอดกันเบิ่ง้เนาะ ว่าเฮามาก่อนเพิ่นเนาะสมุก
โดยก็นัดกันไปพุ่นแหละในเมืองในนาพุ่นแหละ
โทรว่า
ล้างถ้วยด้วย
รถเพิ่นเอาเครื่องมาแล้ว
ถ้วยบ่พอ
พาทีมงานเอาเครื่องขนเครื่องลงรถซอยเพิ่นเด้อ
อ
โทรบอกอันพ่อเลยนะ
โดย
โดย
โดยบ่มีปัญหา
บ่ได้อยู่
แต่กับคุณแน่เนาะแดดอ่อนพุ่นแหละ
ใส่เบิ่งดูฮะ โอ้แสดงว่าชัด ใส่เบิ่งใส่ข้างนั่นน่ะโอ้ชัดเต็มแน่บ่ทาแผ่นใหญ่สระเฮา
บ่สมุก
ยังอีก2แผ่น <laughs> ยังอีก2แผ่นก็เต็มแล้วบัดนี้ โอ้ได้ไปหาหืนหาหมออยู่บ่นี่
ย่านเข็มเลย
ย่านเข็มเอาล่ะสิเศร้าซะ
ยา
โอ้ยตายใครแน่อยู่บ่ล่ะ
ถ้าไม่พูดเลยเนาะ
โหมันน้ำฮ้อนคืนนี้
เออใช่สะไอ้พูดได้ซะ
ไปบ้าน
ผู้ใดกลับเข้าบ้านนมแงวได
ลุงเงียว
โอ้เอาเพิ่นบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
บ่อันหัวหน้าสร้างเพิ่นเอาเพิ่นออกไปติดอัน
กระเบื้อง
ด้วย
โอ้ วันนี้ไอ้สร้างอยู่พี่มีแต่3คน
โดย
รู้สึกว่าติดบาดประตูใหญ่แล้วเด้อหั่นน่ะ
เรียบร้อย
โอ้ไวไวไวยกโป้ยกโป้ไวไว
เข้าไปเบิ่งเลยชมเลย
คักคักคัก
เก่งไหม
ใช้แบบเมียงอะนะ
ทางการ
ป้าเคเป็นตาย้านแท้อันนี้สีสันกะ
เอออิ่มเลย
แดงจึ้งครึ่งพี่น้อง
ป้าโต
กินกินแล้วก็กินแหละ
<laughs>
กินกัน กินไปดี
มาสวยๆแน่มื้อนี้เพื่อเอาเครื่องเอาของ สวยมาฮอด
โดย บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะสาวเนาะ
โดย <laughs>
เพิ่นขายามต้อนบ่ฝนตกบ่
ขายยามต้อนโอ้ยแดด3-4มื้อเดี๋ยวสิว่าขายยามต้อนเนี่ยเนาะ
เอาผู้อยู่เริ่มจะเข้ามาแล้วนะมาบ่าวถา
โดย
มาซีมดูนี่
<laughs>
ฟังอันสัญญาณในตู้ก็จะใกล้แล้ว
โดย <laughs>
ฟ้าจะลงตอนรีบโลกสองแล้ว
ฝนสิตกไปจักออกมื้อนี้คือครึ้มแท้นี่
เริ่มแล้ว
มื้อเช้านี่จะได้ไอ้สร้างครับพี่
คือสุก
ฮะ
ตกอยู่บ่หน่อยหนึง
บ่
บ่มีเลย
อยู่บ้านตก
บ่ตกบ่
มีจังนี้เลย
ได้ตกหน่อยหนึงนะ
เมื่อคืนนี่ฮ้อนว่าตีหนึ่งอะน้องนอนบ่หลับอยู่ มันฮ้อนเลย
โดย
ลูกอาบน้ำสามเทื่อ
โอ้เบิ่งเด้อเดี๋ยวขอโตไปเบิ่งอันทางบาดประตูก่อนหน่อยนึง
ไป โดยไม่มีปัญหา
ไปเช็คเบิ่งก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยว สักคราวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งทางไอ้สร้างเฮาเพิ่นติดบานประตูเนาะ อันนี้เพิ่นติดแล้ววานนี่พ่อแม่พี่น้องเลย เป๊ะเวอร์เลยพ่อแม่พี่น้องเลย อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยบัดนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ล็อก โอ้ โอ้คักคักคัก ตัวนี้ก็ จะเป็นทางในห้องน้องโบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่า งามและก็คักหลายเนาะ มีสอง กอนนะทางดุมแล้วก็ทางเทิง ตัวนี้จะเป็นประตูติดเข้าในเนาะ กึบ เรียบร้อยเนาะ เปเวอร์สวยงาม อันนี้ก็ทาง บานน้อยเฮาเพิ่นก็ยังอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังรอบานพับเนาะยังบ่ทันมา ตัดมาอีกภาพมุมนี้ก็เป็นบานประตูใหญ่
ไฟฟ้าบ่สอดบ่
โอ้ยตกใจเลยพ่อเอ้ย
โอ้ยตกใจเลยเป็นอะไร
<laughs> คักคักคักโอ้ติดแล้วมื้อเช้านี้บ่นี่
โดย
โอ้คักคักคัก
กลัวหรือเปล่า เบิกกันเนาะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เบิ่งว่า
เบิ่งแล้ว <laughs> โอเคเลยบัดนี้ฮะเป๊ะเวอร์เลย เออคักคัก
โซ่สมองหลายมันบ่ได้ตัว
<laughs> แม่น
จุกจิกแล้วบ่ได้มันนั่นแหละ
แม่นแม่นมันหลายคน ก็ถือว่าคักแล้วพอบัดนี้
โดย
เป๊ะเวอร์เลย
ให้ลูกเบิ่ง
แม่นคักคักแล้วบัดนี้
กวดกาข้างในเนาะเทคนิคเนาะ
แม่นแม่น
คำว่างามมันคืองามเนาะลูกเนาะแม่นแล้ว
งามบัดนี้ 100%
โดย
เออคักบัดนี้พอเอ้ย ก่อนล็อกก็ถือว่าเป๊ะเวอร์
ยังคาตัวนี้บานพับบ่มานี่ ถ้ามานี่พอเฮ็ดมื้อนี้ก็บ่แล้วก็จักหน้อย
แม่น แม่นเพราะว่าอันคือทางบานพับนี่ก็เดี๋ยวสิถามทางน้องโบอีกเทื่อนึงอยู่ว่าเครื่องมาฮอดมื้อใดคันปกติน่ะฮอดอาทิตย์หนึ่งเลยเด้เพราะปกติน่ะเพิ่นส่งมาเมื่อกี้นี้มีแต่5-6มื้อเด้
โดย
อันนี้มันอาทิตย์หนึ่งแล้วยังบ่เห็นของมา
โดย
เมื่อวานนี้หั่นล็อกบัดอยู่ทางนอกเนาะก็เลย
ลูกนอกเฮ็ดแต่แล้วมันก็ปีนบ่ถือปัญหา
ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าแก้ไขใหม่แล้วก็อยู่ทางในเบิดแล้วงามแล้วบัดนี้นะ
แต่ว่า พอละมาเบิ่งมันผิดอีหลี ก็ขอโทษเนาะแก้ไข
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เรื่องธรรมดาเนาะ
แก้ไขใหม่
แม่นๆ
ก็ถูกต้องแล้วเนาะ
คักแล้วคักแล้ว
ถูกต้อง
เปเวอร์แล้วบัดนี้
ตัวนี้ก็ถูกต้องแล้ว
แม่นๆ
ใส่สี่ บานพับ
แม่นพอไปซี่แหละ
พอหารจะใส่เลยสี่เนาะแต่ใบ
<laughs> แม่นสี่อันไปซี่แหละพอคัก
แก้วไปเลย โดย
ตามที่เพิ่นกำหนดมาให้เลยเนาะสี่อัน
โดย
แต่ก็ถือว่าอันนี้ก็ยังอยู่คงที่คือเก่าก็บ่ได้เป็นหยัง
สมบูรณ์แบบ
แม่น งามๆพอเอ้ย งับเข้าเบิ่งดูบัดนี้ เปเวอร์ เพิ่นว่าให้ใส่ลูกบิดข้างนี้เด้อพ่อ
ลูกบิดนะโทรอันเสี่ยวแก้วว่าเอา กุญแจ ยิงลูกบิดมาตัวแรก แล้วสิประกอบลูกบิดนะ
โดย โอ้คักแล้วบัดเนาะอันนี้ก็เป็นสีทองเนาะ
โดย
โอ้คักๆๆๆเปเวอร์แล้วบัดนี้ก็มีแต่ว่า รอ ทางไอ้แก้วเพิ่นเอาอุปกรณ์มาแล้วก็ใส่ลูกบิดเนาะพ่อเนาะ
โดย
อันนี้แล้วแต่โดนนะบ่อยนะ
โทรแล้วโทรบอก แล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สมมุติ <laughs> โอ้พากันเฮ็ด3คนบ่มื้อนี้ โอ้ไวไวไวกว่าหลายคนอีก
มีแต่ วางแผนขีดๆนะเขาแล้วก็ ก็เป็นอุมาตกแต่งเขาประกอบ เนี่ย
แล้วไวกว่าหลายคนเมื่อวานนี้อีกเนาะ
โดย
<laughs> คักแล้วพอไอ้บัดนี้เนาะเป๊ะเวอร์เลย
โดย
พอดีเป๊ะ อ่ะบาดนี้ ตัดภาพไปพุ่นก่อนบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักแล้วบัดนี้เนาะก็ถือว่า เอี่ยม เอี่ยมอ่อง ทางสาวมุกดาก็มาบ่ทัน อึ๊บ วันนี้ก็รอแต่บานพับทางอ้ายสร้างนะคะเพิ่นกะ ประกอบอันนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าห้องเป็นห้องน้องโบนี่จะใส่บานพับมีแต่3ห้องอันเฮือนครัวก็ใส่3สิประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวตัดภาพมาทางนี้ก่อนบัดนี้ ก่อนล็อก ก่อนล็อกอยู่เทิงอยู่ลุ่มเนาะ เรียบร้อย <laughs> คักๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปเวอร์เลยเนาะบัดนี้ เข้าที่เข้าทางแล้วบัดนี้อ้ายเอ้ย <laughs> ตัดภาพมาทางนี้ก่อนบัดนี้ เรียบร้อย
มาคือเก่ามา
เอาแซ่บ
กินบ่ล่ะกินบ่เหรอ
คือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้หั้นนะแดงจึงคือ
มีสุกบ่สมุกเจ้าสุกกับดิบบ่
ฮะสุกกับดิบแล้วแต่ไอ้สร้างเฮาเพิ่นมักเลย กินตามสบายเลยเด้อ
แซ่บเนาะซื้ออันใดนี่
ฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กินในลายเด้อ
เลย
ซื้อบ้านนาซ่านี่แหละไอ้
ร้านลาวเวียด
ลาวเบียด
แสดงว่าลาวกับเวียดขาย
อีหล่าอันเครื่องหาส่งบินมาแล้วบ่หั่นน่ะ
ยัง
ตามบินเด้อส่งบินแล้วไปให้ทางห้านเขาเจ้าน่ะให้เขาตามบินให้นะตามเครื่องให้เพอมันโดนแฮงแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว คันเฮาบ่ตามมันเสยซ้ำเลยได้แบบนี้นะ ต้องส่งบินแล้วให้เขาเจ้าตามเครื่องให้
สิถามลุงหมอนะเพราะว่าถามลุงหมอเมื่อนั้นมันก็ว่าพักแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ส่งการ์ดฝากที่เพิ่นส่งน่ะที่เพิ่นฝากมาน่ะบ่ได้ส่งมาให้
เพิ่นไปส่งบิลมา
แม่นแต่ว่าถ้าฝากมาก็คือต้อง ถ้ามันฮอดเขาส่งบิลมาให้ทางแอปบัดนี้
ก็มีแต่อันว่าคอไปขออันบิลที่เราส่งแล้วก็ตามเครื่อง
ต้องรอ
นำขนส่งเขา
เอาละ
แม่น
อืม
เอา
ผมอยากกินข้าวแล้ว
ใช้คนหนึ่งได้ใช้กินอิ่มแล้วบ่คะนะ
ไปแล้ว
เอาแล้ว
อืม
มันกินยังมันนั่งกินเลยเกิน
ไปเซ็กของบ่นั่นกะ โต้
สิจอดล้ออีก
จอดล้อ
จอดอันรถนั่นบ่รถด้ามบ่
อ่ะยังบ่แล้วอยู่บ่
ก็ตัด นั่นนะตัดเล็กอีกสอง
เขารออยู่นะ
กอง
โอ
นั่นแหละรถ้ด้ามมัน
รออยู่
<laughs>
เทไปจอด
โดย
จังน้อยก็สร้างพักจังน้อยก่อน
อืม
พักจังหวะน้อยบ่มี
<laughs> กินข้าวกินน้ำให้อิ่มให้เต็มแน่นก่อนบ่ต้องฟ้าวดอก
โดย
บัดนี้สร้างอยู่พี่ก็มีแต่สาม
สามคน
<laughs> ก็มีแต่ช่วงแรกก็ใส่ลูกบิดแหล้วเนาะ
สามคน
โดย
ลูกบิด
หัวหน้าเพิ่นเอากุญแจ มาแล้ว
แต่ประมาณช่วงบ่ายเพิ่นก็น่าจะกินข้าวกินน้ำพุ่นน่ะเนาะเพิ่นเข้ามา
โดย โทรบอกแล้ว
โอ้
โทรจะเข้ามารอบแล้ว
เพราะอายเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะ กินผักกินหยังก็แบบว่าอันนั้นเลยนะ
โอ้บ่เว้าแล้ว
บวบบวบเลย
กินแข็งแรง
เออ
กินแล้วเหือแตกเหือแตนว่ะ
<laughs> เฮ็ดแต่ก็เต็ม
บ่แม่นจ้ำคุย
<laughs>
จับมันหลับสิ
นี่ การเข้าอันเพชรนั่น
เออ
นี่บ่
ขมคักอยู่บ่ เอ
คุ้มครับ
อ ກະສຳລັບນາງວ່າ ຄັນຄືຮ້ານນີ້ຫາແຊບຢູ່ເດ້ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳແລ້ວນະກໍໄດ້. ຄັກຢູ່ ຄັกอยู่
ຊື່ຮ້ານແລ້ວ ຮ້ານຫຍັງ ເຈເລັກບໍ່?
ເຈເລັກ ບ້ານນາຊາຍ.
ເຫັນມືຄຸ້ນໆ
ແຖວບ້ານເຮົາບໍ່ມີນະ.
ມີນະ.
ບ້ານເດືອຍັງບໍ່ມີ.
ລາບນະ.
ແມ່ນ.
ເອົາແລ້ວ ຊ່າງວ່າຢາກກິນໄດ້ໃສ ຊື້ໃສຊະ?
ບ້ານຕູມມີເດ້.
ໄປຊື້ຢູ່ເຊໂນເລີຍ.
ຊື້ເຊໂນ. ປ້າ ຄືມາໄກແທ້ລະ.
ມັນບໍ່ມີ.
ບ້ານຕູມມີ ບ້ານຕູມ.
ອັນເພີກໍ 20,000 ພຸ້ນ ຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ສ່ຳກັນ ສ່ຳກັນ.
20,000 ຊິຫຼາຍຫຍັງ 20,000.
ຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ພຸ້ນແຫຼະ.
ກໍຈະໄປຂາຍເປັນໂລ ຈະຂາຍເປັນຖ້ວຍ.
<laughs> ກິນໃຫ້ອີ່ມເດີ ເຮັດວຽກເຮັດງານຈັ່ງມີເຫື່ອມີແຮງ.
ຂ້ອຍຈະຖາມວ່າອີ່ມໜຶ່ງເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດຂ້ອຍ.
<laughs>
ອີ່ມໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ມັນຍົກໄປພຸ້ນເດີ ຢາກກິນ.
ໂດຍ.
ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ເປັນ
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວອັນນ່າ ໃຫ້ທັງອ້າຍຊ່າງທັງນ້ອງໂບເພິ່ນກິນເຂົ້າກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ດຽວທາງສາວມຸກດາກໍຊິໄດ້ອັນຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ້າຍນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.